สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมนะครับฟิล์ม วันนี้มากันในหัวข้อเรื่อง ทำไมคิดบวกแล้วชีวิตถึงยังไม่ดีขึ้น อ่ะเสียงยังยังไม่สบายอยู่นะฮะตอนนี้หวัดก็ต่อจากตอนที่แล้วก็คือยังไม่หายนะ ลงคลิปแบบวันต่อวันนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อโอเคมา ทำไมคิดบวกแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้น หลายๆคนอาจจะพอได้ฟังเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้ว หรือว่า พอได้ฟังเรื่องกฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดเขาจะบอกว่า คิดพยายามคิดบวกเข้าไว้ แต่หลายๆคนไปคิดบวกครับ พอไปคิดบวกแล้วก็แบบ เจอเรื่องแย่เหมือนเดิม ทำไม ทำไม ทำไมชีวิตเขาถึงเป็นอย่างนั้น รู้ไหม เพราะจิตใต้สำนึกของเขาไม่ได้รู้สึกบวกด้วย ความรู้สึกของเขาไม่ได้รู้สึกบวกด้วยครับ คือ <coughs> คุณอาจจะคิดบวกว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีเข้ามา เดี๋ยวฉันจะได้เงิน เดี๋ยวฉันจะได้เงิน ทำไมไม่ได้เงินเนี่ย ทำไมความรู้สึกของคุณอะ คุณเข้าใจความหมายปะ คือคุณคาดหวังกับสิ่งที่คุณจะได้ จักรวาลเขาจัดเตรียมให้คุณแล้วครับ ช้าหรือเร็ว บางคนเป็นปี บางคนสองปี บางคนเดือนเดียว บางคนพรุ่งนี้ได้เลย แต่ละคนบอกเลยครับ ไม่เท่ากัน มันสิ่งที่สำคัญที่สุดโค้ชตุ๊กตาเคยกล่าวเอาไว้นะครับ มันก็คือความรู้สึก <coughs> ความรู้สึกของคุณ ถ้าความรู้สึกของคุณ ไม่บวกอ่ะ ถึงคุณจะคิดบวก แต่ข้างในของคุณอ่ะ มันยังเป็นความรู้สึกลบอ่ะ คำของคุณก็ไปไม่ถึงครับ แล้วก็ยากมากที่จะได้อย่าง อย่างที่คุณปรารถนา เพราะว่าเหมือนมันเป็นการที่คุณหลอกตัวเองเท่านั้น พอเข้าใจใช่ไหม คุณคิดบวก คุณพยายามคิดบวกทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ในใจคุณกลับกลัวลึกๆ คุณมีความกลัว กลัวว่าแบบถ้าไม่ได้ขึ้นมาล่ะ ถ้าที่ฉันขอไป ฉันลองทำเรื่องกฎแรงดูดแล้ว ถ้ามันไม่ได้ล่ะ ชีวิตฉันจะเป็นยังไง ฉันแย่แน่ อย่าไปคิดครับ <coughs> อย่างเงี้ย เท่ากับว่าคุณก็ไม่ได้ใช้กฎแรงดึงดูดแบบแท้จริงเลยอ่ะ ผม มันเป็นอะไรที่แบบว่า ผมบอกก็นี่ไงก็คิดดีนะ คิดว่าแบบฉันจะมีเงินดีๆเข้ามาคิด มันไม่ใช่แบบนั้น คิดดีอ่ะ ใช่ มันก็หนึ่งส่วน แต่ความรู้สึกของคุณอ่ะ มันต้องรู้สึกดีด้วย อ่ะ ผมถามคุณแบบตรงๆเลย ตอนเนี้ยคุณมีความสุขไหม อืม แค่นั้นเอง มีความสุขหรือเปล่า รู้สึกสนุกกับชีวิตไหม ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย ที่ไปทำงาน ที่ ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย รู้สึกมีความสุขไหม หรือรู้สึกเบื่อเมื่อไหร่ยายนี่ที แล้วก็ นั่งคิดอวยพรว่า เดี๋ยวจะมีเรื่องดีเข้ามา เดี๋ยวจะมีเรื่องดีเข้ามา พอสักแป๊บหนึ่งหัวกลับไปคิด แม่งน่าเบื่อชิบเป่งเลยวันเนี้ย เมื่อไหร่จะมีเรื่องดี คือคุณหลอกตัวเองอะครับ อย่างนั้นมันก็ไม่มีทางได้หรอก คุณนอกจากคุณจะคิดดี ความรู้สึกของคุณก็ต้องดีด้วย การที่การฝึกของกฎแรงดึงดูดขั้นพื้นฐานเลยนะ มันหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แย่แค่ไหนคุณก็ยังรู้สึกดี อืม เข้าใจใช่ไหมครับว่าทำไมหลายคนทำไมคิดบวกแล้วทำไมชีวิตถึงไม่ดีขึ้นเพราะความรู้สึกของคุณยังไม่บวกเลย แล้วคุณบอกว่าก็ไม่เห็นได้ผลเลยลองทำแล้วผมบอกแล้วนะ คุณต้องทำมันตลอดชีวิต เราไม่รู้ว่าจักรวาลจะให้รางวัลเราตอนไหนแต่คนที่เขาสำเร็จถ้ารู้กฎข้อนี้ดีครับ ซึ่ง คุณตอบได้ไหมอะว่าคุณจะอีกสามวันนี้คุณจะสำเร็จเลยคุณตอบได้ไหมอะ ไม่ได้นะครับไม่มีใครตอบได้เลยว่าเขาจะสำเร็จวันไหนผมก็ยังไม่รู้นะว่าตัวผมจะสำเร็จวันไหน แต่เชื่อไปแล้วครับว่าถึงจุดที่เรียกว่าคนประสบความสำเร็จอะผมถึงจุดนั้นแน่นอน ผมไม่รู้ว่ามันจะอีกหนึ่งปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าหรือห้าปีหกปีเจ็ดปีผมไม่รู้แต่ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นครับเพราะว่า มันเป็นผมยิ่งยิ่งพยายามอยากรู้คุณจะยิ่งเหนื่อยคุณจะยิ่งเครียด สุดท้ายแล้วคุณก็จะ <coughs> กลายมาเป็นคนที่ส่งพลังงานด้านลบออกไปเพราะแบบว่ามีความรู้สึกผิดหวังอะอะไรแบบเนี้ย พอจะนึกออกใช่ไหมครับผม นั่นแหละพอคุณรู้สึกผิดหวังแล้วมันก็แบบว่าคือคุณคาดหวังไปแล้วไง ผมบอกอย่ากำอย่าจักรวาล ไม่ได้กำไม่ได้ให้คุณกำหนดนะครับความสำเร็จของคุณว่าคุณจะสำเร็จวันไหน นั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นเพราะว่าไม่มีใครสามารถทำได้ไม่มีใครรับรู้ได้ว่าจักรวาลจะให้รางวัลเราตอนไหน แต่คุณน่ะหน้าที่ของคุณน่ะจักรวาลทดสอบคุณอยู่ว่าคุณจะทำแบบนี้ได้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่าวันหนึ่งต่อให้คุณได้รางวัลมาถ้าคุณทำได้แค่แป๊บเดียวเพียงทำเพียงเพราะว่าต้องการรางวัลน่ะต้องการความสำเร็จ แบบข้ามคืนน่ะต่อให้คุณได้มันมาแล้วสุดท้ายคุณก็เลิกใช้กฎแรงโอเคฉันได้แล้วฉันเลิกฉันเลิกทำกฎแรงดึงดูด พอเลิกหมด <coughs> ฉันเลิกคิดบวกฉันเลิกรู้สึกบวกแล้วตอนนี้ฉันก็รู้สึกบวกแล้วฉันมีความสุขนะแต่วันที่เงินหมดก็ไปรู้สึกลบเหมือนเดิม กฎแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานแบบนั้นครับคุณต้องเข้าใจโลกให้มากกว่านี้ คุณต้องรู้สึกบวกไปไม่ว่าโลกนี้จะอยู่ในสถานการณ์ที่คับแคบแค่ไหนก็ตาม คุณแค่ต้องเข้าใจโลกนี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้อง คิด คุณต้องเข้าใจโลกนี้ก่อนว่าโลกนี้ทำงานยังไง เรื่องที่เกิดขึ้นน้ำท่วมหรืออะไรก็ตามมันเป็นธรรมชาติไหม คุณสามารถแก้ไขมันได้ไหม ถ้าแก้ไขไม่ได้คุณไม่ควบคุณควบคุมไม่ได้คุณก็แค่อย่าไปสนใจมัน ความสำเร็จก็ไม่มีใครสามารถควบคุมได้อุปสรรคก็ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ จำไว้นะครับทั้งความสำเร็จและอุปสรรคเป็นหนึ่งสิ่งที่ไม่มีใครควบคุมมันได้ว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น อย่าไปกำหนดมันว่าเราจะสำเร็จเมื่อไหร่เราไม่สามารถรู้ได้ คุณต้องคิดบวกคิดบวกเข้าไว้การที่คุณคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะได้รับแล้วได้รับแล้วนั่นนั่นคือเรื่องดีครับแต่พอคิดแล้วคุณก็ต้องปล่อยทันทีเลิกคิดทันทีทำไมถึงต้องเลิกคิดเพราะการที่คุณคิดคิดคิดมันกลายเป็นว่าคุณไม่ปล่อยคุณเครียดคุณคาดหวัง แค่นั้นก็กลายเป็นพลังงานลบแล้วครับเพราะว่ามันเอาความผิดหวังเข้าไปแลกแล้วการที่คุณคาดหวังมาก มีความผิดหวังไปแลกเสมอ พอจะนึกออกใช่ไหมครับ อืมนั่นแหละ ดังนั้นน่ะถ้าคุณคิดคุณร้องขอไปแล้ว ผมอยากให้คุณหากคุณร้องขอขั้นตอนนะครับถ้าร้องขอสิ่งที่เราต้องการไปแล้วอะ เลิกคิดต่อ จักรวาลรับรู้แล้วณจุดจุดนี้คุณแค่ต้องมีความสุข รางวัลจะมาเมื่อไหร่อาจจะมาอีก สองสาม ปีข้างหน้าห้าปีไม่ต้องไปสนใจ แต่มาอยู่แล้ว ตอนนี้มีความสุขก็พอแล้ว ทำยังไงก็ได้ ส่วนผมผมก็จะไปหาบางทีผมก็ผมไม่ได้จริงจังอะไรกับชีวิตขนาดนั้นนะคือมีความสุขก่อนเลย มีสิ่งหนึ่งฮะที่บอกว่าคนอายุสามสิบอายุสามห้าสี่สิบควรจะมีอะไรไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถไม่ใช่อะไรพวกนั้นครับ ควรตลอดทั้งชีวิตเราควรจะมีความสุข อืม มีบ้านมีรถแต่สุดท้ายไม่มีความสุขก็ไร้เปล่าประโยชน์ครับ แล้วคุณก็ทุกข์คนรวยหลายคนฆ่าตัวตายก็เพราะว่าเขาขาดความสุขในชีวิตไป ชีวิตเราควรจะมีความสุขขึ้นมาเป็นที่ตั้งลำดับแรกเลย แต่ต้องเป็นความสุขที่ไม่ได้มาจากการเบียดเบียนคนอื่นด้วยนะ ถ้ามาจากการความสุขที่มาจากการเบียดเบียนคนอื่นยังไงสุดท้ายคุณก็จะทุกข์อยู่ดีเพราะว่ามันมาจากความทุกข์ของคนอื่น นะครับ ก็นั่นแหละครับผมทำไมคิดบวกแล้วชีวิตถึงไม่ดีขึ้นเพราะคุณไม่ได้รู้สึกบวกจริงๆแค่นั้นเองครับผม พยายามไปหาทำอะไรที่มันมีความสุขนะครับหลังจากที่คุณร้องขอแล้วเลิกคิดเลยครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่คุณได้รับแน่นอน ที่เหลือคุณแค่ต้องทำให้คุณมีความสุขไว้ดูหนังฟังเพลง enjoy ไป ไปซีอย่าไปซีเรียสกับมันเกินไปครับผมอย่าไปพยายามทำงานหนักหักโหมพยายามผ่อนผ่อนคลายปล่อยวางบ้าง ไปแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม